สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR Today นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่จาก Skechers นะครับ นั่นก็คือ Skechers GOrun Forza โฟร์ มาเริ่มที่ตรง Upper กันก่อนนะครับสำหรับ Upper ของ Skechers GOrun Forza โฟร์ รุ่นนี้นะครับ ก็จะใช้หน้าผ้าแบบ Mono Mesh นะครับ จะเป็นผ้าตะข่ายมีความบางนะครับผมแล้วก็มีการทำลวดลายแบบนี้นะครับ เวลาเรามองผ่านแสงเนี่ยตัวผ้าตะข่ายอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโปร่งมากๆนะครับ ก็น่าจะมีการระบายอากาศได้ดี แล้วก็ตัวผ้าตะข่ายนี้เองนะครับ ก็ไม่ได้มีความยืดหยุ่นสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็น่าจะช่วยในเรื่องของการล็อกกระชับเท้านะครับ มาดูในส่วนของตรงลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับ GOrun Ride แปด เลยนะครับผม ก็มีชื่อ Skechers GOrun Forza โฟร์ นะครับ อยู่บนลิ้นรองเท้าแล้วก็เป็นแบบค่อนข้างบางนะครับ มีการบุฟองน้ำตรงนี้นะครับสำหรับป้องกันการบีบรัดเวลาเรามัดเชือกนะครับผมตัวเชือกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับ GOrun Ride แปด Hyper นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเชือกแบนนะครับ แล้วก็สามารถมัดทบเดียวแล้วก็เอาอยู่นะครับ ตัวเชือกก็ไม่ค่อยได้มีความยาวสักเท่าไหร่นักนะครับ อย่าง GOrun Ride แปด เนี่ยพอเราร้อยเข้า Runner Loop นะครับ ตัวเชือกก็จะเหลือค่อนข้างสั้นนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ก็น่าจะมาในลักษณะเดียวกันครับ แต่เดี๋ยวต้องขอลองไปใช้งานกันก่อน รอบๆข้อเท้านะครับ ก็มีการบุฟองน้ำเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วก็เขียวเลมอนไลม์นะครับ เป็นเขียวมะนาว และตรงส้นนะครับก็มาพร้อมกับ heel pull tab นะครับ ที่เป็นจุดสะท้อนแสงด้านในนะครับ ก็มีการใส่แผ่น heel counter มาให้นะครับสำหรับการล็อกกระชับส้นเท้า ซึ่ง feeling จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็ต้องไปลองกันก่อนนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนนะครับผม เพราะฉะนั้นพื้นชั้นกลางของรุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะใช้โฟม Hyper Burst ที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีความนุ่มรองรับแรงกระแทกได้ดี รวมถึงมีการตอบสนองที่โอเคนะครับผมมาใช้กับโฟม Ultra Flight นะครับผมที่อยู่ด้านในเท้าตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นคนลักษณะเท้าแบนเท้าล้มนะครับ เท้าเขาจะล้มเข้าด้านใน เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีอะไรมาคอยเสริมคอย support ตรงอุ้งเท้าไว้นะครับผมโฟม Ultra Flight ที่เป็นโฟมน้ำหนักเบานะครับ แต่ว่ามีความหนาแน่นมากกว่าตัวโฟม Hyper Burst นะครับ เวลาเรากดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็แน่นเลยนะครับผม ซึ่งก็จะมีการเสริมเข้ามาด้านในเท้าตรงนี้นะครับ อย่างที่เห็นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโฟม Hyper Burst ทั้งหมดเลยสำหรับพื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็จะใช้เป็นยาง Goodyear นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตรงดอกยางนะครับเป็นลายดอกยางเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ตัว S ของทาง Skechers นะครับ ก็จะเป็น S เต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวยางพื้นชั้นนอกเนี่ยก็จะวางอยู่รอบๆเท้านะครับ รวมถึงตรงกลางเท้าหลังเท้าตรงนี้นะครับผม แล้วก็ รองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยหรือว่ารองเท้าวิ่งของ Skechers ส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้เทคโนโลยี M-Strike นะครับผมก็จะเป็นหลักการของทาง Skechers ให้ช่วยลงหน้าเท้านะครับอย่างเป็นธรรมชาติ สามารถวิ่งได้อย่างสบายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฟม Ultra Flight เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีเสริมด้านล่างตรงนี้แล้วก็ด้านข้างทางนี้นะครับทั้งหมด ซึ่งเราเวลาเราพลิกดูตรงใต้พื้นรองเท้าเนี่ยเราก็จะเห็นตัวชนิดของโฟมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Hyper Burst ตรงนี้ก็จะเป็น Ultra Flight นะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับผมก็จะมี drop อยู่ที่ หกมิลลิเมตรก็ถือว่าเป็น drop ที่ปานกลางนะครับ ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไป น้ำหนักนะครับในไซส์ สิบ ยู เอส จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัมนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งสาย Stability Shoe นะครับที่มีน้ำหนักเบาต่ำกว่า สามร้อย กรัม ถือว่าเป็นน้ำหนักกำลังดีนะครับ ไม่หนักจนเกินไปสำหรับรองเท้าคนเท้าล้มเท้าแบนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผ่านมาที่เราเจอเนี่ยรองเท้าของคนเท้าล้มเท้าแบนเรามักจะดูเทอะทะแล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สำหรับ Skechers GOrun Forza โฟร์ รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะเรียบๆนะครับแต่ก็ดูโฉบเฉี่ยวพอสมควรนะครับ ด้วยตัวดีไซน์ชั้นลายของโฟม Hyper Burst ด้านนอกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ รวมถึงลายของ Ultra Flight ด้วยก็สวยงามสำหรับด้านดีไซน์เนี่ยอยู่ที่บุคคลนะครับว่าจะชอบไม่ชอบแค่ไหนแต่ผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยดูหน้าตาแล้วก็ชั้นลายของโฟมเนี่ยดูค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวกว่า GOrun Ride แปด Hyper อีกนะครับก็ค่อนข้างสวยเลย ใครที่มีลักษณะเท้านะครับที่เป็นเท้าแบนหรือเท้าล้มนะครับรองเท้ารุ่นนี้ก็เหมาะกับคุณนะครับก็เดี๋ยว feeling จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวทางผมต้องขอไปลองใส่วิ่งกันสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังเรามารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าใส่แล้วจะเป็นอย่างไรดีไม่ดียังไงนะครับชอบไม่ชอบตรงไหนเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับผมเอาละสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องแล้วก็ พรีวิว Skechers GOrun Forza โฟร์ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลย แล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเราสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ